ชาย ผมทำเรื่องนี้ไม่ได้เลยผมคิดไม่ออกเลยว่ามันจะทำได้ยังไง
ให้กำลังใจด้วยการกดแชร์กด Subscribe ครับ
เฮ้ยมีคนมาถามผมครับมีคนนึงเดินเข้ามาแล้วมาถามว่าคุณชาย ผมทำเรื่องนี้ไม่ได้เลยผมคิดไม่ออกเลยว่ามันจะทำได้ยังไงผมจึงทำมันไม่ได้และผมก็ตัดสินใจว่าผมจะไม่ทำมัน ผมบอกว่าหยุดก่อน คุณทำไม่ได้หรือคุณยังไม่ได้เริ่มคิดเลยว่าคุณจะทำมันได้ยังไงคิดไม่ออกเลยว่ามันจะทำได้ยังไงพอคุณทำไม่ได้คุณก็จะมีเหตุผลสนับสนุนให้กับตัวคุณเองว่าฉันทำไม่ได้เพราะว่าฉันไม่เก่งพอฉันว่าฉันไม่มีความรู้พอฉันเตี้ยไปฉันอ้วนไปฉันผอมไปฉันไม่หล่อฉันอายุน้อยเกินไปฉันเด็กเกินไปมันจะมีเหตุผลขึ้นมาในชีวิตของคุณในความคิดของคุณเพื่อสนับสนุนคุณว่าคุณทำไม่ได้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดใหม่เปลี่ยนคำถามใหม่ว่าถ้าคุณเจอเป้าหมายแล้วคุณเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าทำยังไงฉันจะทำได้การเปลี่ยนคำถามแค่นี้เองนะครับมันจะบอกกับความคิดของคุณว่ามันจะเริ่มคิดกันอ๋อแล้วสมองคุณจะเริ่มคิดแล้วเฮ้ยทำยังไงฉันจะทำได้ ถ้าฉันขี่จักรยานไม่เป็นทำยังไงฉันจะขี่ได้ ก็ไปหาจักรยานมาแล้วก็หาคนที่เขาขี่เป็นมาบอกเทคนิคว่ามันขี่ยังไงแล้วก็เริ่มลองขี่เริ่มลองปั่นแล้วทักษะมันก็จะเกิดขึ้น เหมือนกันครับถ้าเกิดคุณทำสิ่งใดไม่ได้แล้วคุณบอกกับตัวเองว่าทำยังไงฉันจะทำได้สมองของคุณจะบอกกับคุณทันทีว่ามันมีวิธีการแบบนี้มันจะช่วยคุณคิดและลิสต์ออกมาเลยว่าวิธีการที่1น่าจะเป็นยังไงวันที่2ต้องไปปรึกษาใครวันที่3ต้องฝึกฝนยังไง และทักษะมันจะเกิด แล้วพอทักษะมันเกิดความรู้มันเกิดคุณก็เอาสิ่งเหล่านั้นไปลงมือทำ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ คุณ จะทำอะไรและบอกกับตัวเองว่า คุณทำไม่สำเร็จหรอกทำไม่ได้หรอกแน่นอนคุณกลับไปยืนอยู่ที่เดิมครับจุดล้มเหลวจุดที่ไม่ก้าวหน้าไปไหนแต่ถ้าเกิดคุณเดินมาแล้วบอกกับตัวเองว่าฉันจะทำมันได้ยังไงตั้งคำถามให้กับตัวเองนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ แล้วพบกันครับที่จุดสูงสุดของความสำเร็จผมคุณชายพงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สุดยอดจริงๆเลยคลิปนี้แบ่งปันให้กับคนที่คุณรักครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมคุณชายพงษ์ศักดิ์สร้างถิ่นสวัสดีครับ